สวัสดีครับหกโมงสิบห้านาทีของวันที่ ยี่สิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับ อันนี้ผมให้ดู อันนี้ผมอยู่ข้างถนน แล้วก็เอาพระสมเด็จเนี่ยมารีวิวฝากเพื่อนๆกันเป็น อี พี ที่เท่าไหร่แล้วก็จำไม่ได้แล้ว แต่ว่าอ่ะผมจะให้ดูครับ อันนี้เป็นลักษณะของเอ่อข้างถนนทั่วไปทั่วไป แล้วก็ อันนี้ฝนกำลังตกครับ ท้องฟ้ากำลังตก สาเหตุที่เอามารีวิวณปัจจุบันนี้เออเขาว่าประเทศจีนนี้ให้ความสนใจกับ กับพระสมเด็จเราอย่างมาก แล้วก็มีการทักทายทักถาม หรือแม้แต่สอบถามกันมาใน ในตามเว็บไซต์ก็ดี หรือตาม ตามเอ่อเขาเรียกอะไรครับ โลกออนไลน์ก็ดี อันนี้ผมก็ ก็เลยถือโอกาสนี้เอามารีวิวฝากเพื่อนๆกัน ถ้าเพื่อนๆคนไหนมี มีพระที่เป็นเนื้อหาเดียวกันแบบผมเนี่ยนะครับ แนะนำครับเพื่อนๆมีกระทู้หนึ่งที่พูดได้ถูกต้องนะครับ พระนี่ไม่มีไม่มีพระปลอมหรอกครับ มีพระแท้หมดนั่นแหละ แต่ว่าแบบไหนที่แบบไหนที่เขาต้องการแบบไหน แบบแบบไหนที่สาสามารถครอบครองแล้วมีความภาคภูมิใจแล้วก็ครอบครองแล้วเนี่ย สามารถเอ่อเขาเรียกอะไรอุ่นใจได้ พระแบบไหนที่เราที่เราที่เรามีครอบครองและอุ่นใจได้ก็คือเราก็จะอนุมานได้ว่าพระที่ทันสมเด็จพุทธจารย์โตเสกปลุกเสกไงล่ะครับ พระที่เอ่อพระที่ที่เราได้ พระที่เก่าพอที่จะคาดการณ์หรือเดาหรือศรัทธาหรืออนุมานเอาได้ว่านี่เป็นนี่เป็นกลุ่มพระที่เราที่เราสามารถสามารถเอ่อพูดได้ว่าอันนี้ทันสมเด็จพุทธจารย์โตเสกอันนี้เป็นที่น่าพึงพอใจแล้วก็เป็นที่น่าอุ่นใจ ประเด็นที่ผมจะพูดนะครับเพราะว่าหมายเพราะเพราะผมจะพูดอย่างนี้ครับ เอ่อถ้าทุกอย่างถ้าเนื้อแท้อะไรแท้หมดทุกอย่างมวลสารใช่อะไรใช่หมดทำลักษณะการทำเหมือนกันหมด อ่าแต่ว่า พิมพ์ไม่ได้พิมพ์ไม่สวยเซียนไม่เล่น เซียนไม่ซื้อเซียนไม่มีความต้องการเราก็อยากขายดีครับเพื่อนๆเราก็อยากขายดีครับเราจะตกเป็นรองทำไมครับพระหายากกว่าเงินนะครับ ย้ำอีกครั้งครับพระหายากกว่าเงิน เพราะฉะนั้นแล้วเราเราก็อยากขายดีครับเราก็อยากขายพุทธคุณก็มีอยู่ในนั้นอยู่แล้วถ้าถ้าถ้าเราเข้าถึงพุทธศาสนาเราจะรู้ว่าพุทธคุณนี้คือไม่ใช่สิ่งที่จับต้องได้แล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่จะจะได้มาง่ายๆนะครับจะได้มาง่ายๆ อ่า บุคบุคคลบุคคลที่จะมีมีบุญปัญญาปัญญาบารมีอำนาจวาสนาหรือที่เขาเรียกกันปฏิปทาก็คือหมายความว่า บุคคลนั้นจะต้องเป็นบุคคลที่ถึงพร้อมก่อนแล้วก็ มีศีลสมาธิปัญญาครบถ้วนแล้วมีทุวิมรรคที่ครบถ้วนแล้วมีเอ่อมีมีสติปัญญาดีแล้ว เอ่อมีการวิเคราะห์วิจารณ์ได้อย่างแยบยลแล้วบุคคลนั้นก็จะได้ครอบครอง พระสมเด็จหรือได้ครอบครองพระแท้นั่นแหละครับ เพราะอะไรถึงผมถึงพูดประเด็นนี้ครับไม่ใช่แค่ฉลาดพูดหรือไม่ใช่แค่พูดเป็นหรือไม่ใช่แค่พูดเก่ง ถ้าคุณไม่มีของแท้คุณพูดไม่ได้หรอกครับเพราะคุณจะพูดได้ยังไงครับในเมื่อของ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 ที่คุณถูอยู่มันเนื้อไม่ถึงแล้วมันก็มีอยู่เป็นตะเข่งตะเข่งถูกไหม อ่ายังยังไงคุณก็อ้าปากไม่ขึ้นหรอกครับว่าคุณจะอ้าปากขึ้นยังไงในเมื่อในเมื่อมันเนื้อแบบนี้มันมีอยู่ตะเข่งนึงเนี้ยคุณบอกว่าแท้มันก็จะเป็นไปแท้ได้ยังไง ถูกไหมครับเออไอ้ส่วนที่ไม่เห็นเนื้อไม่เห็นอะไรเลยแต่คุณไปบอกว่ามันแท้เออถ้าใครถ้าใครซื้อก็ดีครับดีดีครับผมถือว่ามีศรัทธาแต่ว่าผมเดาเอาว่าเซียนเนี่ยมันคงจนไม่เป็นแหละครับเพราะว่าถ้ามันถ้าขายถ้าขายแบบนั้นได้เป็นล้านเนี่ยจนไม่เป็นแน่นอนอ่าผมบอกได้เลยครับเออผมจนไม่เป็นถ้าผมมีตังค์ผมมีตังค์ผมไม่จนผมก็รับผิดชอบพระได้นะผมให้ไปล้านหนึ่งผมรับผิดชอบเอา ก็เต็มที่คุณก็เอาเงินล้านหนึ่งมาคืนผมละครับ ถูกไหมคืนผมผมหักเปอร์เซ็นต์ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สามสิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็ว่าไปคุณซื้อไปสองล้านผมหักไปแล้วครับหกแสน ถูกไหมครับ เออ มันก็คืนได้มันมันก็รับรองได้เดี๋ยวมันก็รับผิดชอบได้ดิครับไอ้ที่บอกว่าจะไปผมรับไปก็รับผิดชอบตลอดชีวิตเป็นไปไม่ได้ครับรับผิดชอบตลอดชีวิตถ้าเกิดคุณจนลงจนลงคุณจะเอาเงินไหนมารับผิดชอบเขา ในความเป็นจริง อ่าทุกคลิปผมจะทำห้านาทีสามนาทีครับอันนี้ผมจะแชร์ลง YouTube ก็ฝากเพื่อนๆดูอยู่แล้วก็กดไลค์กดแชร์ถ้าใครมีเนื้อหาภาพที่ตรงกันก็ก็หยุดภาพไว้แล้วก็ผมจะใช้นี่ผมใช้โปรแกรมที่อยู่ในกล้องโทรศัพท์ทั่วไปก็จะมีการซูมได้บ้างอะไรบ้าง ถ้าอยากดูที่ลึกซึ้งหรือว่าได้ดูเวลาที่ผมเปิดหน้ากล้องก็ลงไปลึกๆหน่อยก็จะมีคลิปบางคลิปที่ผมเปิดไว้สวัสดีเพื่อนเพียงแค่นี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ